สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ คาดไตรมาส 2 ราคา Bitcoin พุ่งแตะ 120,000 ดอลลาร์หลังนักลงทุนปรับพอร์ต ช่วงไตรมาส 2 นี้มีการคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin อาจพุ่งขึ้นไปแตะ 120,000 ดอลลาร์หลังนักลงทุนรายใหญ่เริ่มขยับพอร์ตกันใหม่ คุณเกรซี่เฉินซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตอย่าง Bitget เธอบอกว่าหลังจากที่ราคา Bitcoin กลับมายืนเหนือระดับ 100,000 ดอลลาร์แล้วตอนนี้ยังมีปัจจัยบวกที่ช่วยหนุนราคาอยู่ต่อเนื่อง โดยหนึ่งในเหตุผลหลักเลยคือการเจรจาเรื่องภาษีตอบโต้ระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นโดยเฉพาะจีนที่ดูเหมือนจะมีทิศทางดีขึ้นเรื่อยๆบวกกับแรงซื้อจากกองทุน Bitcoin ETF ที่ยังคงไหลเข้ามาไม่หยุด แต่ก็ใช่ว่าจะไร้ความเสี่ยงนะเพราะเรื่องการเจรจาภาษียังต้องจับตาดูใกล้ชิดเพราะมีโอกาสที่จะมีผลกระทบในทางลบออกมาได้เหมือนกันไหนจะนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ตอนนี้ยังไม่มีทีท่าจะลดลงแล้วก็ยังมีเรื่องสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจสร้างความผันผวนให้กับตลาดด้วย อย่างไรก็ดีเธอยังมองว่า Bitcoin มีข้อได้เปรียบเพราะถือเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจในภาพรวม ถ้านักลงทุนสถาบันเริ่มลดการถือหุ้นลงแล้วโยกเงินบางส่วนมาใส่ใน Bitcoin ก็อาจทำให้ราคาขึ้นไปแตะระดับ 120,000 ดอลลาร์ได้ภายในไตรมาสนี้เลย แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายหรือการกำกับดูแลคริปโตที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาทางการเมืองอาจทำให้ราคามีความผันผวนได้ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือการที่คนในตระกูลทรัมป์เริ่มเข้ามาในวงการคริปโตมากขึ้นอย่างล่าสุดอีริก ทรัมป์ลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์ก็เข้ามาทำเหมืองขุด Bitcoin แล้วนะและก่อนหน้านี้คนในครอบครัวเขาก็เคยลงทุนในโปรเจกต์ DeFi ที่ชื่อว่า World Financial Liberty เธอมองว่าเรื่องนี้เหมือนดาบสองคมเพราะด้านดีคืออาจทำให้คนทั่วไปหันมาสนใจคริปโตมากขึ้นแต่ด้านลบก็คือจะมีความท้าทายเรื่องภาพลักษณ์และกฎระเบียบเพราะครอบครัวทรัมป์เองก็มีบทบาททางการเมืองสูงแถมยังมีประวัติความขัดแย้งอยู่พอสมควร นักลงทุนนักการเมืองและหน่วยงานกำกับดูแลก็จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดแต่ถ้าโครงการของพวกเขาดำเนินได้ดีจริงก็อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับธุรกิจขุด Bitcoin ในสหรัฐและช่วยผลักดันบทบาทของคริปโตในระบบการเงินของอเมริกาด้วย ด้านคุณไรอันลีหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ของ Biggest Research ก็เสริมว่าช่วงนี้ราคาหุ้นในกลุ่มคริปโตกลับมาดีขึ้นโดยเฉพาะของ Coinbase ที่พุ่งขึ้นถึง 16% เหตุผลก็มาจากเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนเมษายนที่ชะลอลงมาอยู่ที่ 2.3% ทำให้ตลาดเริ่มมีความหวังว่าธนาคารกลางอาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยลงซึ่งจะเป็นผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงแบบคริปโต ถ้าตลาดหุ้นยังไปต่อในทิศทางบวกก็มีโอกาสที่เงินทุนจากทั้งนักลงทุนรายใหญ่และรายย่อยจะไหลเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นช่วยให้มีสภาพคล่องมากขึ้นและเหรียญทางเลือกหลายเหรียญก็จะมีโอกาสเติบโต โดยรวมแล้วตลาดเริ่มกลับมามีความมั่นใจมากขึ้นแต่ก็ยังต้องลงทุนอย่างระมัดระวังเหมือนเดิม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ